ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคมพระศาสนาจักรให้เรา ฉลองและบุญโยอากิมและอันนา ชื่อของทั้งสอง ก็เราก็เอ่ยปีหนึ่งครั้งสองครั้ง ก็เพราะว่า ท่านทั้งสองนี้เป็นบิดามารดาของพระแม่มารียา ก็มี การพูดถึงกำเนิด ของพระแม่มารียานั้นแบบ เป็นตำนาน ทำนองที่ว่า ท่านโยอากิมก็ชรามาก ท่านอันนาก็ชราเหมือนกัน และในบรรยากาศของชาวยิวสมัยนั้น ใครที่ไม่มีลูกนี่เขาถือว่าเป็นคนบาป เขาถือว่าเป็นคนที่พระเป็นเจ้าไม่เมตตาหรือว่าสาปแช่ง ซึ่งเป็นความคิดแบบมนุษย์ เพราะบอกว่ายิ่งมีลูกเยอะยิ่งมีพระพรเยอะ แต่สมัยนี้ตรงกันข้ามก็ได้นะครับ บอกมีลูกเยอะจะลำบากเยอะเลยไม่มีดีกว่าอะไรทำนองนั้น ที่เวลาที่เราเห็น บางคนที่ให้กำเนิดเด็กครั้งหนึ่งมีแม่คนหนึ่งที่ให้กำเนิดบุตร9คน ชาย3หญิง6โอ้โห โลกตื่นเต้นยินดีแล้วก็ยังถามว่าเฮ้ยจะเลี้ยงอย่างไร แต่หลายครั้ง เราก็จะเห็นว่า สังคมนี้เป็นสังคมที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีลูก9คนทุกคนมาช่วยกันเป็นพี่เลี้ยงกันหมด เป็นแม่เลี้ยงด้วย ที่อินเดียก็มีสตรีคนหนึ่งก็ให้กำเนิดบุตร11คนพร้อมกัน ในท้องเดียวกันเนี่ย เห็นเอามาเรียงให้ดูเหมือนกับ ลูกหนูเลย แล้วก็ โลกก็ชื่นชมยินดีบอกโอ้ เป็นอัศจรรย์ แต่ก็คงจะมาจากอะไรผิดปกติเหมือนกันแหละ ถ้าปกติไม่มียาไม่มีการ ใช้ วิธีการอะไรเนี่ยก็พระเป็นเจ้าคงไม่ให้ใกล้เกิดเยอะอย่างนั้น เพราะจะเอานมที่ไหนมาเลี้ยงเด็กอ่ะ ก็มี2เต้าลูกทั้ง11คน มันก็คงจะต้องการนมแม่อีก6เดือนจะทำยังไงอ่ะ อะไรต่างๆเหล่านี้ มนุษย์เราก็คิดไขว้เขวไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมาก็ในพระคัมภีร์เราก็จะเห็นว่า พระเป็นเจ้า ทรงเมตตา บางคนให้มีลูก ทรงเมตตาให้บางคนไม่มีลูก แต่บางคนที่มีลูกนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเลี้ยงด้วยตนเองเป็นพระเป็นเจ้าที่ช่วยเลี้ยง ให้กำลังใจพ่อแม่ให้สุขภาพสมบูรณ์ให้อาชีพการงานอันนี้อย่ามองข้ามแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงแก่ลูกหลานอันนี้ก็ไม่ต้องมองข้าม เพราะนี่ก็คือความรักความเมตตาของพระเจ้า ทีนี้สองคนเนี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีลูกเลย รู้สึกน้อยใจบ้าง ก็วันหนึ่งก็เทวดาประจักษ์มาให้แก่ท่านโยอากิมบอกว่าจะมีบุตรสาวคนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นเวลากลับมา กลับจากที่ตัวเองไป งอนพระเป็นเจ้าขึ้นภูเขาอยู่โดดเดี่ยวรำพัง รำพึงรำพันถึงความ น้อยใจที่ตัวเองไม่ได้รับเหมือนคนอื่นเนี่ยเมื่อเทวดาบอกแล้วเนี่ยท่านก็กลับมา พอดี พระบุญนาที่อยู่ที่บ้านก็ได้เห็นนิมิตเหมือนกันเห็นอัศจรรย์เหมือนกันว่า เทวดามาบอกว่านี่ ท่านนานา ท่าน น้อยใจเสียใจใช่ไหมท่านจะมีลูกสาวคนหนึ่งโอ้ยทั้งสองคนเนี่ยเมื่อพบปะกันแล้วก็ต่างคนต่างเล่าอัศจรรย์ให้ฟัง และหลังจากนั้น ก็จาก9 เดือนนั้นก็มี บุคคลหนึ่งที่เกิดมาในครอบครัวเป็นบุคคลพิเศษ เพราะว่า พระแม่มารียาตามแผนการของพระเป็นเจ้าคือ ท่านจะต้องเกิดมาโดยไม่มีบาปกำเนิด และกว่าจะได้ ข้อความเชื่อนี้ต้องใช้เวลาเป็นพันกว่าปี ถึงได้มีการเผย ไขแสดงโดยการประจักษ์ของพระแม่มารียา ให้แก่โลก บอกว่าเราคือผู้ปฏิสนธินิรมน เป็น พระเมตตาของพระเป็นเจ้าที่จัดให้พระแม่มารียา เกิดมาโดยไม่มีบาปเพื่อจะได้ให้กำเนิดองค์พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเป็นเจ้า พูดง่ายๆก็คือพระองค์ มาขอเช่า ขอยืม ท้องของแม่พระเพื่อ จะให้พระเยซูเจ้ามา ได้รับสภาพ มนุษย์ ตามภาษามนุษย์ คือมีร่างกาย แล้วก็ หลังจากนั้นพระแม่มารียา ก็ ได้ทำหน้าที่ของตนเองเป็นแม่ที่ดีแล้วก็เลี้ยงดู แม่พระ เลี้ยงดูพระกุมารจนถึงโต แล้วพระกุมารเองเมื่อโตขึ้นมาแล้ว ก็ได้ฝึกงาน แล้วก็ทำหน้าที่เป็นช่างไม้อยู่ที่ โรงงานเล็กๆที่บ้านกับลูกยอเซฟนะครับ ตลอด30ปีก็อยู่ที่นั่นแหละ อันนี้ก็คือ บทบาทที่ พระบิดาเจ้ามอบหมายให้นักบุญโยอากิมและอันนาได้เล่น แล้วก็ให้กำเนิดบุตรสาวที่โลก ต้องการมากที่สุด เพื่อจะได้ต้อนรับองค์พระเยซูเจ้าพระผู้ไถ่ แล้ว ท่านทั้งสองก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดี ตามพระคัมภีร์บอกว่าท่านทั้งสองนั้น ก็เป็นคน ชอบธรรม เป็นคนดีในสายตาของพระเป็นเจ้าและสายตาของคนอื่น ก็เลยเกิดผลที่ เขาบอกว่าผลไม้หล่นไม่ไกลต้น ก็คือแม่พระเองเกิดมาก็ มีคุณธรรม มีความเพียบพร้อมที่จะเป็นแม่ของพระผู้ไถ่ ก็ขอบคุณท่านทั้งสองนะครับที่เราฉลองท่าน ที่ได้มีส่วนในการ ในประวัติศาสตร์ของความรอด ของโลก ก็ขอให้ท่านทั้งสองได้โปรดเสนอวิงวอนต่อพระเป็นเจ้าให้อวยพระพรพวกเราทุกคน เป็นต้นคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ให้มีความสุขในการที่จะเห็นลูกหลาน ที่อยู่ในบ้านของเราเจริญเติบโต ทุกๆวัน ขอให้ครอบครัวของพวกเราเป็นครอบครัวที่เลียนแบบอย่างของนักบุญโยอากิมและอันนานะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง